สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม MaxSliderTV นะฮะอยู่เกม Pixelmon Single หรือว่า Minecraft Pixelmon อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใน part นี้นี่ไม่ใช่ part นี้ดิแม่งหลาย part ถ่ายทีแม่งประมาณ3 part 4 part อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวใน 3-4 part นี้นะครับ เราจะ ไป สร้างบ้านใหม่กันครับ นี่มี mod backpack เป็นตัวช่วยครับ ของเต็มกระเป๋าเลยครับ ยอดไปเลยครับนั่นแหละครับ ก็มีเตียงนอนครับ เอ้ย เตียงนอนนี่ผมว่าผมเอาวางไว้ดีกว่า อ๋อ นี่ไง นี่วางไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตายระหว่างทางจะได้มาเกิดได้ครับ ไปครับ เราจะ ไปสร้างบ้านใหม่กันครับ เอ้ย ก่อนหน้านั้นครับ ขอเก็บ แครอทก่อนครับ ผมต้องไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ จริงๆครับ อ๋อ เลยข้าวเฉยเลย โยนทิ้งเราไม่ต้องการ นี่เป็นแครอท เอาให้หมดครับ เราจะไม่หลงเหลืออารยธรรมอะไรไว้แถวนี้ครับ เราต้องเก็บไปให้หมด โยนทิ้งเอามาทำไม เอาแครอทครับ แครอท เราจะไปสร้างบ้านเองครับ แหม่ ไปครับ ไป เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็ผมว่ามันคงไปไม่ถึงไหนครับ เพราะว่า ผมต้องจำกัดอาณาเขตว่าต้องไปไกล 2,000 3,000 บล็อก ไปได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่า ที่มันไปได้แค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันกลับมานานครับ เวลาตายอะไรอย่างงี้กลับโคตรนานครับ แล้วของจำเป็นแม่งอยู่ที่นั่นหมดเลยครับ มันคือสิ่งสำคัญที่เราต้องจำเอาไว้ครับ ในการที่เราต้องพึ่งพาโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ แต่ตอนนี้ครับผมสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วครับ ทำบอลมากว่า60 เอ้ย 3 ชุดกับอีก 40 กว่าลูก ใช่ป่ะ ดูก่อน 30 ป่ะวะ 31 ลูกครับ 3 ชุดกับอีก 31 ลูกครับ เยอะมากๆครับ แหม นี่เราจะบินข้ามทะเลนะครับ อาจจะเจอไคโอก้าก็เป็นได้ครับ โอกาสเกิด 15,000 ครับ อย่างที่บอกครับ แน่นอนครับ โอกาสเกิดนี่ ถือได้ว่า โคตรน้อยครับ แต่ว่าโคตรเลยโคตรน้อยครับ เกิดทีนี่แบบงมทะเลหากันแทบไม่ทัน ผมต้องหาตัวอะไรที่มันงมดีๆครับ แต่เกราดอสก็ดีนะ แต่ว่าตัวมันยังสูงไปครับ อยากหาตัวอะไรที่มันแบบงมได้ดีๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องพูดถึงวานครับ ไม่ต้องพูดถึงวานเลยครับ วานนี่ขี่ทีแม่งโอ้โห เต็มทะเลเลย ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ เห็นแต่ตัววานนะครับ อย่างใหญ่ครับ เป็นโปเกมอนที่ใหญ่สุดใน Pixelmon แล้วครับ ใหญ่มากๆครับ ผมว่า นี่มันบินกลางทะเลนี่ว่า สร้างบ้านใต้แม่น้ำแม่งเลยมันไส้ โอ้ กระตุก เอ๊ะ เราเอาโอบมาหรือเปล่า อ๋อ เอามาครับ เราต้องหาที่ตั้งรกรากใหม่ครับ แน่นอนครับ ต้องไปหาที่ใหม่ๆครับ เราต้องเผชิญกับโลกกว้างของจริงครับ แล้วก็กับความกระตุก โดยที่ฝนตกครับ ตอนเข้าเกมมานี่ฝนยังไม่ตก พอเริ่มอัดคลิปปุ๊บตกเลยครับ แหม สุดยอดไปเลย มันไม่ใช่แหละครับ บินมาเรื่อยๆ มันก็เลยเจอแบบ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ โลกเรานี่ก็นะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ทุย ครับ ไม่ทะเลกว้างยังวะ ทะเลไม่ได้กว้างหรอก ตรงอย่างเดียวเลยนะ แม่ง มีเกาะครับ นั่นครับ มีเกาะครับ แต่ผมไม่แวะครับ ผมต้อง ล่องทะเลครับ แวะไหนก็ได้ครับ โอ้ ภูเขาครับ ภูเขาสูงมากครับ อาจจะเจอ กระตุกครับ เจอความกระตุกครับ บนภูเขานี่เจอความกระตุกครับ แมปมันไม่ generate ครับ ต้องรอ map มัน generate ก่อน นะฮะ รอก่อนครับ ก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไปต่อครับ ต้องไปเรื่อยๆเลยครับ เล่นมา 20 กว่า part แล้วครับ 20 โอ้ บอส 27 28 มั้ง part ที่ 29 ยังไม่ได้แปลงไฟล์ครับ ขอโทษด้วยครับ มาอัดก่อน เฟี้ยวมาก โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นโซโลอาร์ครับ full play ครับ แรงมากครับ full play รอบครับ ตายครับ โลคาริโอ 3-2 นะครับ ได้ Shadow Claw มาครับ นี่โดดออกมาไหมเนี่ย Shadow Claw ใส่ให้โซลาร์หรือเปล่า โซลาร์มันเป็นธาตุมืดครับ อ้าว Shadow Claw เป็นนี่ ไม่เป็นไรครับ เราเอา อีกแล้ว เอาอะไรออกเดีย นี่ออกแล้วกัน เรียบร้อยครับ เอาพี่จอร์ด ไปต่อครับ บอสชื่อเขียวครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะเลยนี่หว่า เราบิน ข้ามทะเลแล้วครับ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยครับ ผมขอแวะเวลแป๊บนึงนะ ขอแวะเวลลูคาริโอแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ มีม้าไฟครับ ไหนลองโซลาร์ดิ โซลาร์แพ้เปล่า ไฟเนี่ย โอ้โห ถือว่าสูสีครับ ตายครับ ลูคาริโอ 3-3 แล้วครับ ได้ Quick Guard เอามาแทน Quick Attack เลยครับ เพราะเดี๋ยวมันยังไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ลาพิดาสครับ โซลาร์ครับ ลองใช้ Shadow Claw โอ้ โอ้โห ตายเลยครับ ใช้ลาเวสต้าก็ได้ครับ เอ้า เอ้า ชาลิซาร์ดมาไงเนี่ย มาไงชาลิซาร์ด Flame Burst Dragon Claw อ้าว ผมเรียกลาเวสต้าไม่ใช่เหรอ มันมาไงวะน่ะ อยู่ดีชาลิซาร์ดปรากฏตัวออกมาเฉยเลยครับ อยากมีส่วนร่วมก็ว่างั้น อยากมีส่วนร่วมก็บอกมาครับชาลิซาร์ดจริงๆ ออกมาขั้นกลางระหว่างนั้น โห เสียใจครับ โซลาร์นี่ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะเนี่ย โหดมากครับผมเล่นเนี่ย ตี2ที3ทีก็มันก็ตายแล้วอะครับ แล้วก็เดี๋ยว มีตัวอะไรน่าเวลไหม ไม่มีนะงั้นไปต่อแล้วกันครับ บินลงสูงหน่อย ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย โอ้โห แดง แดงแป๊ดเลย โห ตัวนี้แดงแป๊ดเลยครับ กลัวไม่เห็นนะครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง จมน้ำ สวยแล้ว ฟูเพ ชนะมันให้ได้ไวที่สุด เอ้ย เร็วเร็ว อ๋อเอ้ย อยู่ใต้น้ำมันยังไม่เป็นไรเหรอ กลับมาคิดได้อะไรบ้างเนี่ย ได้ Max Elixir มาครับ ก็ Leaf Stone Volt Switch ครับ โอ้ แล้วก็ได้โอบมาอีกอันหนึ่งครับ เก็บ ได้โอบมา2อันแล้วครับ ก็เก็บอันนี้ Max Elixir เก็บไว้ครับ ไอฮิลเก็บไว้ที่นั่นแล้วกัน อันดิโดดนี่เอาไว้ทำอะไรวะ ผมไม่เข้าใจ คาริโอ33อยู่เลย ไม่อัพเลย ไม่อัพสักที ไปต่อครับ เดี๋ยวค่อยหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เอาก็ได้ครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ โอ้ กระตุกกระตุก เอ๊ะ กวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์ครับ เรนเดียร์ เดี๋ยวนะฮะ นี่ ไบโอมอะไรวะ ยังไม่รู้ชื่อเลย โอ้ย ไอ้ต้นไม้มันสูงจังเลยเนี่ย จะสูงไปไหนเนี่ย ดูนะครับ รู้สึกว่าไบโอมนี้นี่จะมีไอตัวไข่เกิดเยอะนะเนี่ย โอ้ มีไข่เบคอนด้วย อ๋อ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ ต้องแวะเวลครับ ไปเลยไข่เบคอน เอ้ย ไม่ใช่ คาริโอ เราเอาโซโลอาร์คมาครับ ก็เอา ฟูลเพย์ครับ อุ้ย โคตรแรงครับ เอ้า ไอเนี่ย Punishment Disaster Power Incredible Target Hand Power Up Build Stat Change Stat Change แลกเปลี่ยน stat กัน Power Up with Change มันคืออะไร Power Increase เพิ่มพลัง มา ช่างมันเถอะ ไม่เอาครับ ผมไม่ต้องการ แล้วก็เดินตรงไปตรงนี้ครับ มันมีไฟ อ๋อ โปเกมอนเซ็นเตอร์ อ้อ ลืมครับ นี่ครับ นี่กว้างขึ้นครับ ทุกครั้งที่เข้ามานี่ต้องทำอย่างนี้ตลอดครับ แบบมันจะได้กว้างๆครับ เอาทางเข้าแม่งถูกปิด อ้าว เจาะเข้าเลยแล้วกัน เจาะ เราคือผู้ดีครับ เราต้องเจาะเข้าครับ เอ๊ะ ตรงนี้มัน ของหรือเปล่า ผมไปดูแป๊บนึงครับ ขอตัวไปดูก่อนนะฮะ มีของหรือเปล่า มีไฟอ่ะ หรือว่าเป็นลาวา ลาวาครับ เป็นลาวาครับ ขี่ครับ ไปต่อครับ คราวนี้เราจะไปสร้างบ้านใหม่กันครับ แหม ต้องเริ่มปลูกแอปพลิคอนใหม่ครับ มอดแบ็คแพ็คนี่ก็ช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะเลย เอ๊ะ ตรงนี้ มีไฟ นี่ไง มีของ มันมีอีกที่หนึ่งข้างหลังครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเดินกลับไป ผมขี้เกียจบินกลับไปครับ มันเสียเวลาครับ กินแป๊บ วิ่ง Thunderstone ครับ ผมมี5ก้อนแล้วครับ ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ บิน ปล่อยให้ไฟมันไหม้ไปครับ เป็นที่โล่งแล้วครับ อ้อ นั่น มี โซลาร์อาร์คด้วยครับ ตรงนี้เป็นภูเขาครับ เป็นภูเขา ลูคาริโอนี่เหมือนจะยังสู้ใครไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ผมต้องรอให้ลูคาริโอเวลมากกว่านี้ก่อนถึงจะใช้สู้ครับ เวลสัก 40 กว่าๆครับ หรือไม่ก็ 50 ไปเลย ผมจะลองเวลลูคาริโอดูว่ามันจะโหดหรือเปล่าครับ ถ้ามันโหดนี่ก็ ใช้เรื่อยๆเลยครับ โอ้ มีเซเว่นไอครับ อย่าตายนะเซเว่นไอ ชนะให้ได้ เรียบร้อยครับ แล้วก็มาตายในฝีมือข้า มาตายในมือข้านี่เซเว่นไอ มาตายในมือข้าดีกว่าเซเว่นไอ ไหนลองใช้ วอลลูชครับ ปึก โอ้โห 2ครั้งเอง โอ้โห ได้ diamond มา1อันครับ 7อันแล้วครับ diamond Cancel ครับ ขี่พี่จอต่อครับ ไปครับ ผมว่าเวลาผมจะเอาเพชรนี่ผมมา เอ้ย ตัวแดง เอ้ย เดี๋ยวเอาของก่อน ไม่ได้เลย ไอ้ อะไรเนี่ย คีปซี่เบอร์รี่ครับ คีปซี่เบอร์รี่ มันคืออะไรครับ มันทำอะไรได้ครับ เอาเป็นโซล่าครับ โอ้โซล่านี่ใช้บ่อยมาก อะ มันคืออะไรครับ คือ มันใช้ท่าอะไรผมไม่ได้อ่าน Explosive เหรอ Explosive ครับ Explosive ท่าระเบิดตัวหรือเปล่า คือเราจะตายแล้วก็สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับอีกฝ่ายครับ ไม่รู้ แต่มันเป็นบอสครับ มันเวลเยอะ มันน่าจะมี ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่ได้อ่าน ผมกดรัวไปหน่อย เจออีกแล้วครับ ต้องเอาลงไปเก็บของครับ ปึ๊บ บิ้งได้ Sport Ball ครับ Sport Ball ครับ Sport Ball รู้สึกเหมือนจะมี ไม่มีครับ คนเดียวก็มีแล้ว มี Park Ball Park Ball นี่เป็น M Ball รุ่น2ครับ แต่ใช้แล้วเกมดับครับ ไม่เอาครับ ไม่ดี ไม่ดี แหม ตรงนี้มีของอีกครับ นี่ครับ มีอีกครับ ปึ๊บ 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 วับ โอ้ย ได้ 4 Incense ครับ ทะเลครับ ซีว่าทะเลครับ บวกกับธาตุน้ำหรือเปล่าครับ แต่ธาตุน้ำก็เวฟแล้วครับ ซีนี่ธาตุอะไรครับ ปกปากแม่ง ไอ้ปลูก ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ครับ เป็นคอลเลกชันครับ ผมมีความรู้สึกว่า มันมีอีกที่หนึ่งอะ โอ้ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ โอ้ เยอะครับ ตอนกลางคืนนี่จะเห็นชัดมากครับ เพราะว่ามันมืดครับ แล้วอันเนี้ยมันจะส่องแสงฮะ โอ้ย อีกแล้วครับ Fire Stone ตามหลอกหลอนนี่นะครับ 12 อันแล้วครับ Fire Stone ไม่ได้ใช้เลยฮะ ผมก็ไม่เข้าใจครับ ยังไม่เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม ผมต้องบินไปเรื่อยๆครับ ต้องบินไปเรื่อยๆ โอ้ยฟ้าผ่าด้วยครับ ผมขี้เกียจไปเก็บของเอ็มบอลแล้วพวกนั้นแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับยืนรอแมปโหลดก่อนครับ โอ้นี่มีเลวีนด้วยครับ เดี๋ยวนะฮะ ปิกาจูครับ ภูเขาครับ เป็นภูเขาครับ เดี๋ยวแน่มีบอลครับบนภูเขานี่จะมีโปเกบอลเนาะ ได้เน็ตครับเน็ตแปลว่าอะไรตะข่ายปะ ใช่ปะ ช่างมันเถอะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงครับ จะหน้าด้านมาแปล โคตรเฟี้ยว นี่รู้อะไรเนี่ย ไปต่อดีกว่าครับ เราจะเดินทางตรงข้ามกับ โปเกมอนเซ็นเตอร์เราครับ เรามาไกลหูเรามาห่างจาก ไอ้โปเกมอนเซ็นเตอร์เรา 5,000 6,000 แล้วครับ ถือว่ามาไกลพอสมควรครับ เราต้องใช้ โปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นที่พักไปก่อนครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางไปเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าเราจะ ตามหาไอ้โปเกมอนในตำนานได้ตอนไหนครับ เอ้ยเราจะเจอมันตอนไหน เราต้องหามันเรื่อยๆครับ ต้องหาเรื่อยๆครับ เราต้องแบบผจญภัยไปเรื่อยๆครับ จริงๆอยู่ที่เดียวแล้วก็ ไอ้บินบนแถวนั้นนานๆมันก็มีโอกาสเกิดนะครับ หรือเปล่าวะ เอ้ยข้างหลังมันตัวอะไรวะ จะเข้ครับ อ๋อนึกว่าตัวอะไรตัวเล็ก มองใต้ทะเลครับ สุดยอดครับสุดยอด ผมเห็นวานทีไรนี่ นึกถึงไคโอก้าครับ โคตรเหมือนเลยครับ มันคล้ายคลึงกันมากเลยครับ ผมว่าผมเอา กิราดอสมาเวลดีกว่า ใช่ ชลิซัสเก็บไว้ก่อนก็ได้ เอา PC มาสิ PC ใช้ซัดเก็บครับ เอากิลดอสมาครับ เอานี่ออกครับ ใส่ให้กิลดอสแทนครับ อ๋อ โอ้ย โอเคครับ อ่าฮะ ผมว่าต้องเอาไอ้กิลดอสเนี่ยมาเวลสักหน่อยแล้วครับ อ้าว เจอนี่ครับ ไบโอม ผิดตัวครับ ไบโอมอะไรวะ ไอ้สวรรณาครับ ไบโอมสวรรณา ที่อัญเชิญทันเดอร์จะอยู่ในไบโอมสวรรณาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันลอยอย่างเงี้ย มันลอยอ่ะ โอ้โห แบบ เป็นเขาแบบโคตรสูง เอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหัวชนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่มอนครับ มอนที่พื้นครับ มากมายหลากหลายครับ เฟียโร่นี่อยู่ทุกที่ครับ แม่งไปทุกที่เลยครับ เฟียโร่เนี่ย บินไป โอ้โห โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ คุณก็ไม่ให้ผมสักอันแหละครับ สักแบบ ที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ ผมจะขอไปฮิวโซลาร์คหน่อยก็ไม่ได้ครับ ไม่ใจร้ายอย่างเงี้ยครับ